หลังจากที่นายก่อแก้วพิกุลทองนะครับถูกศาลอาญาพิจารณา เพิกถอนการปล่อยตัวชั่วคราว
ครับ
นะฮะตั้งแต่ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาก็คือต้องไปอยู่ในคุกในเรือนจำนะฮะ
ครับ
วันนี้เจษฎาจันดีทนายความของก่อแก้วนะครับก็ได้ไปยื่นคำร้องขอให้ศาลอาญาพิจารณาปล่อยตัวชั่วคราวนะครับโดย มีการใช้หลักทรัพย์เดิมที่เป็นเงินสด หกแสน บาทนะครับซึ่ง อยากจะให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับลองฟังเหตุผลของนายก่อแก้วดูในการยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวนะฮะ คำร้องเนี่ยระบุเอาไว้นะครับว่าจำเลยก็คือก่อแก้วในฐานะสสมีความประสงค์ที่จะเข้าร่วมถวายความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันที่ ห้า ธันวาคมนี้นะฮะ
อืม
และในวันที่ เจ็ด ธันวาคม ยังมีการจัดงานสโมสรสันนิบาตเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาซึ่ง นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ก็ได้เชิญจำเลยที่ห้าก็คือคุณก่อแก้วในฐานะสสเข้าร่วมงานด้วย
อืม
จำเลยที่ห้ายังเป็นกรรมาธิการคณะพัฒนาเศรษฐกิจสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
มีหน้าที่ต้องพิจารณาเกี่ยวกับการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ ต้องเข้าร่วมประชุมรายสัปดาห์หรือต้องเดินทางไปในพื้นที่ต่างๆทั้งในและต่างประเทศ ซึ่งคณะกรรมาธิการชุดนี้มีกำหนดไปราชการศึกษาดูงานที่ประเทศอิตาลีและใกล้เคียงในวันที่ แปดถึงสิบสี่ ธันวาคมนี้ด้วยมีการแนบบัตรเชิญมาด้วยนะฮะ แล้วก็จำเลยที่ห้ายังบอกด้วยนะครับว่าตัวเองไม่มีความประสงค์ใดๆที่จะก่อให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองซึ่งมีหลายครั้งที่ได้แนะนำขอร้องหรือว่าห้ามปรามมวลชนคนเสื้อแดงกระทำการใดๆที่เสี่ยงต่อการนำไปสู่ความไม่สงบนะก็แสดงว่าหลายครั้งในสิ่งที่เสื้อแดงจะทำการที่ไม่สงบนะฮะ แล้วก็ยังบอกด้วยนะว่าถ้าศาลมีคำสั่งคุมขังจำเลยระหว่างการพิจารณาคดีต่อไปก็ไม่เกิดประโยชน์ใดๆต่อประเทศชาติ
ครับ
มีแต่สร้างบรรยากาศที่เป็นอุปสรรคสร้างความปรองดองของคนในชาติและขัดขวางการทำหน้าที่สสทั้งในโอกาสพิเศษวันเฉลิมพระชนมพรรษาและช่วงเวลาปกตินอกจากนี้ยังมีภาระต้องดูแลกิจการของตัวเองรวมทั้งภรรยาและบุตรอีกสองคนอายุสามขวบและหนึ่งขวบด้วย
อืม
ซึ่งตัวเองต้องรับผิดชอบดูแลและให้ความรักความอบอุ่น นี่ฮะเหตุผลของคุณก่อแก้ว
อืม
ผมดูแล้วนี่นะดีอยู่ข้อเดียว
อืม คือ
ดูแลครอบครัว
อ๋อ
นอกนั้นเนี่ยโอ้โห
ไปอิตาลีเมื่อไหร่นะวันที่แปด
แปดถึงสิบสี่
โอ้เหลืออีก สามสี่ วันเองอะ
แต่เหตุผลแรกเลยนะที่บอกว่ามีความประสงค์จะเข้าร่วมถวายความจงรักภักดี
เออ
ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันที่ห้าธันวาคมนี้
อืม
ครับ
อืม
คุณก่อแก้วลืมไปแล้วว่าคุณก่อแก้วเคยพูดอะไรบนเวทีของคนเสื้อแดง
ใช่
เรื่องการปลดรูปอะไรเนี่ย
เออ
ทำไมวันนี้คุณก่อแก้วถึงถึงมีความรู้สึกจงรักภักดีขึ้นมาโดยโดยฉับพลันทันที เออผมไม่เข้าใจ
อยากออกจากคุกแบบตัวซีดตัวสั่น นี่นะฮะ
แต่ว่าที่สุดแล้วเนี่ยนะฮะคุณก่อแก้วตอนห้าโมงเย็นศาลพิเคราะห์แล้วนะครับ
ได้ไงฮะศาลว่าไงฮะ
การถวายความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
เป็นเรื่องที่ปวงชนชาวไทยสมควรจะต้องทำสามารถทำได้ในหลายรูปแบบ และสถานที่ต่างๆตามสมควรและตามความเหมาะสม
อืม
ซึ่งการจะได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทและการเข้าร่วมงานพระราชพิธีหรือเข้าร่วมงานสโมสรสันนิบาตเป็นเพียงโอกาสเท่านั้น
อืม
แต่คุณก่อแก้วกลับกระทำผิดฝ่าฝืนเงื่อนไขที่ศาลอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวจนต่อมาศาลมีคำสั่งเพิกถอนการประกัน ทำให้ ไม่ได้รับโอกาสต่างๆนั่นเองนะฮะ
อืมอืม
การอ้างว่าเป็นกรรมาธิการพัฒนาเศรษฐกิจของสภาผู้แทนราษฎรต้องไปดูงานที่ต่างประเทศ แปดถึงสิบสี่ ธันวาคมและมีภาระต้องดูแลกิจการดูแลภรรยาและลูกอีกสองคนนั้น ยังไม่มีเหตุให้ควรเชื่อได้ว่าหากศาล สั่งปล่อยชั่วคราวไปจะไม่ไปก่ออันตรายประการอื่นอีก
อืม
นี่นะฮะ คดีจึงยังไม่มีเหตุผลเพียงพอที่จะอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวจึงให้ยกคำร้อง
อืม
เรียบร้อย
ก็นอนคุกต่อ
ครับ
นอนคุกต่อไป
ใครเป็นลูกเป็นเมียของคุณก่อแก้วก็ต้องทำใจ
ก็ต้องทำใจ
นะฮะเมียก็เป็นผู้ที่เลือกสามีคนนี้เอง
ครับ
ใช่
ก็ลูกก็ถือว่าเป็นโชคร้ายที่มีพ่อแบบนี้ นะฮะ
ใช่ใช่
พ่อก็ไม่ได้มาดูแลไม่ได้พาลูกไปเที่ยววันพ่อ
อืม
เออ
นะฮะเพราะว่าพ่อนั้นไปทำอย่างที่ศาลได้ตัดสินไปแล้ว
ครับ
อืม
นะครับแต่ว่าคุณก่อแก้วก็ ผมว่าทนายก็ เลิกยื่นขอประกันอะไรเหอะเพราะวันที่ยี่สิบเอ็ดนี่เองใช่ไหม
ยี่สิบเอ็ดนี่เอง
ก็นั่นน่ะสิฮะนี่ก็วันที่สี่พรุ่งนี้ก็วันที่ห้าแล้วอีกไม่กี่วันเองคุณก่อแก้วก็หลุดออกมาแล้ว
ใช่ อ่าฮะ
โอ้ยจะไปจะไปดิ้นรนทำไมผมว่าอยู่ในเรือนจำเนี่ยลองสงบจิตสงบใจแล้วลองทบทวนดูจะดีกว่า
ครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะไม่ต้องออกมาหรอก อีกไม่กี่วันก็ได้ออกมาแล้ว
อืม
เออแล้ว
นะฮะ
ยิ่งไปพยายามจะยื่นคำร้องยิ่งเขียนเหตุผลเนี่ยคนอื่นเขาจะหัวเราะเอาได้
นั่นน่ะสิ
ว่าโอ้โหเหตุผลยกมาได้มันขัดแย้งกับความเป็นจริงซะเหลือเกิน
อืม
ปีห้าสองเนี่ยไปพูดที่เชียงใหม่พูดเรื่องปลดรูปผู้หลักผู้ใหญ่ที่คนไทยเคารพลงเนี่ยโอ้โห ไปพูดแล้วพวกเสื้อแดงเชียงใหม่ก็เฮ ยินดีแล้ววันนี้จะมาขอออกไปเพื่อถวายความจงรักภักดี เห็นไหมพูดคุณธีระยังหัวเราะเลย
ศาลไม่เชื่อ
ศาล
ศาลไม่เชื่อ
ศาลก็บอกว่าคือจะแสดงความจงรักภักดีเนี่ยอยู่ที่ไหนก็ได้
ครับ
เออ
พูดง่ายๆว่า อยู่ในคุกก็ทำได้
ครับ
เดี๋ยวพูดทำได้
อ่ะ
ผมมีสั้นๆคืบหน้านะครับกรณีน้องฮันนี่คุณพึ่งนะฮะที่เป็นแอร์โฮสเตสของสายการบินคาเธ่ย์แปซิฟิกนะครับ ตามที่เราทราบกันดีว่าเธอนั้นก็มีในความคิดอยากจะ สาดกาแฟใส่อุ้งอิง แพทองธารชินวัตรนะฮะบนบนเครื่องบินที่บินไปฮ่องกงนะครับ
ครับ
แล้วก็ตอนหลังเนี่ยก็ถูกทางสายการบินเนี่ยตั้งกรรมการสอบเพราะว่าไปโพสต์ ข้อความลงใน Facebook มีตารางบินส่วนตัว แล้วก็เมื่อเมื่อคืนนี้เนี่ยประมาณสักสี่ทุ่มกว่าๆได้นะครับ ตัวของคุณฮันนี่หรือว่าคุณพึ่งนะฮะก็ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ว่าตัวเองนั้นลาออกจากการเป็นพนักงานของสายการบินคาเธ่ย์แปซิฟิกแล้วเพื่อรับผิดชอบต่อเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะว่ากระทบต่อภาพพจน์ของบริษัทอย่างรุนแรงนะครับแล้วก็ ขอบคุณความรู้สึกของทุกคนที่ให้กำลังใจแต่ว่ากฎระเบียบต่างๆเนี่ยก็มีไว้เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยขององค์กรเราเป็นสมาชิกองค์กรก็ต้องให้ความเคารพปฏิบัติอย่างเคร่งครัด เหมือนกับกฎหมายที่มีไว้เพื่อความสงบเรียบร้อยของสังคมทุกคนก็ควรที่จะเคารพ แล้วก็ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดเช่นเดียวกันนะฮะ
อืม
แล้วก็บอกว่าอย่ารังเกียจสายการบินคาเธ่ย์แปซิฟิกในการรักษามาตรฐานของบริษัทเลยเพราะว่ามั่นใจว่า สายการบินนี้เนี่ยตัวเองก็ทำงานมานานถึง ยี่สิบสี่ ปีก็เป็นสายการบินที่มีมาตรฐานความปลอดภัยและบริการระดับโลก นะฮะตัวเองทำผิดกฎข้อบังคับของบริษัทก็ต้องรับผิดชอบ เหมือนกับทุกคนถ้าทำผิดกฎหมายก็ต้องยอมรับโทษถ้าเราทุกคนยอมรับและปฏิบัติตามกฎหมายและกฎระเบียบของสังคมทุกคนก็จะอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข ก็อยากเห็นสังคมไทยเป็นสังคมที่มีกฎระเบียบและเคารพกฎหมาย ประเทศชาติจะได้พัฒนาและมีความสงบสุขนะฮะ แล้วก็ทิ้งท้ายนี่ก็บอกว่าเนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งเป็นที่เคารพรักอย่างสูงของพวกเราชาวไทย ก็อยากให้ทุกคนนั้นร่วมกันตั้งต้นทำความดีถวายพระองค์ท่าน ด้วยการประพฤติตนเป็นผู้ที่เคารพกฎระเบียบและกฎหมายของบ้านเมืองกันดีไหม เพื่อพระองค์ท่านจะได้สบายพระทัยที่ประสงค์นิกรของพระองค์เป็นผู้ที่เคารพหลักนิติรัฐนิติธรรมและร่วมมือกันให้บ้านเมืองสงบสุขนะฮะคือ ดูจากข้อความเนี่ยคุณพึ่งเนี่ยเน้นย้ำเรื่องของการเคารพกฎ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นกฎระเบียบแม้กระทั่งตัวเธอเองเนี่ยละเมิดกฎระเบียบในองค์กรในบริษัทเนี่ยเธอก็แสดงความรับผิดชอบก็
อืม
อืม
ลาออกไม่ต้องรอให้ใครมาไล่ออกหรือว่าปลดออก
อืม
แล้วก็เน้นย้ำไปที่คนที่ไปทำผิดกฎหมาย ไปละเมิดข้อกฎ กฎหมายต่างๆอะไรต่างๆเนี่ยก็อยากจะให้เคารพด้วย ก็เน้นย้ำเลยนะฮะ
อืม
ครับ
นี่ฮะ
เรื่องของคุณคุณพึ่งแอร์โฮสเตสนะฮะก็มีพี่คนดีนะครับใครที่เล่น
ครับ
Facebook ก็จะเห็นกลอนของ
อืม
ผู้ที่ใช้นามปากกาคนนี้มาตลอดเวลา
ใช่
นะวันนี้ก็แต่งกลอนเรื่องนี้ด้วยนะครับ น้องหญิงอิงโดนหมิ่นทำดิ้นพล่านพวกหมิ่นเจ้าอยู่ตั้งนานทำนิ่งเฉยลูกของนายมิอาจแขวะแตะได้เลยยิ่งพูดเอ่ยก็ยิ่งเผยความในใจรู้แก่ใจว่าใครหมิ่นในหลวงเคยถือป้ายมาประท้วงกันบ้างไหมหนึ่งหนึ่งสองมันขัดข้องหม่นหมองใจหรืออยากได้กฎหมายใหม่อีกมาตราว่าห้ามหมิ่นลูกและน้องของนักโทษเก็บความโกรธอึดอัดใจไว้เถิดหนาเก็บให้มิดเพราะเพียงคิดจะพูดจาเขาจะหาว่าสถุนและรุนแรงแล้วอย่างนี้เรียกไหมว่าล่าแม่มดทำเรื่องจนเขาโดนปลดจากตำแหน่งหรือเรียกว่ามาตรฐานคนบ้านแดงที่ถนัดแต่ยุแยงแล้วแกล้งลือ
อืม
นี่พี่คนดีคนนี้ก็แต่งกลอนเก่งมาก
แต่งเก่งมากนะ
แล้วก็ไวมากนะ
ทันสถานการณ์ตลอด
ทุกวัน แล้วแล้วคำเคิมเขาก็แบบเออนะฮะแบบคล้องจองแบบฟังแล้วมันสวยดีนะฮะ
ใช่
อ่าเราพักอีกครู่ครับเดี๋ยวกลับมาช่วงต่อไปครับ
บริษัท ดับเบิล เอ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง จำกัดมหาชน เสนอขายหุ้นกู้ อายุ สามถึงห้า ปี อัตราดอกเบี้ย ห้าจุดห้า ถึง หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จ่ายดอกเบี้ยทุก สาม เดือน เปิดจองซื้อ สิบสองถึงสิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ธนาคารกรุงไทย และธนาคารธนชาต สอบถามเพิ่มเติมโทร หนึ่งเจ็ดห้าเก้า